มาดูมะไฟเหรียญทองครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับ เราต้องพยายามที่จะไม่ให้เขาขาดน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าขาดน้ำเมื่อไหร่นี่ มีสิทธิ์ที่จะฝ่อได้นะครับ ปีนี้ก็รู้สึกว่า ผลผลิต ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอได้อยู่ อันนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่า ผลผลิตปีนี้นะครับ จะเป็นที่พอใจหรือไม่นะครับ ซึ่งพรุ่งนี้นะครับก็คงจะต้อง ครบรอบให้น้ำนะครับ เพราะว่าเว้นไว้นานไม่ได้เดี๋ยว ผลผลิต จะไม่มีคุณภาพนะครับ ถ้ามันฝ่อปุ๊บนี่มันก็จะไม่มีเนื้อใน ลูกก็จะไม่โตนะครับ มันก็จะเหลืองๆแฟบๆไป ไฟเหรียญทองครับ เดี๋ยวก็คงจะต้องขยายพันธุ์ละเพราะว่า ต้นนี้เริ่มแก่นะครับ จริงอยู่เริ่มแก่ ยิ่งแก่ยิ่ง ยิ่งมีกิ่งก้านสาขาเยอะยิ่งให้ผลผลิตเยอะ แต่ว่า มันก็ถือว่าน้อยนะครับ เพราะมีแค่ต้นเดียวเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะต้อง ทำการขยับขยายนะครับ จะเป็นตอนกิ่งหรือว่าจะเป็นการเสียบยอด เดี๋ยวค่อย ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ เป็นมะไฟที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับ มะไฟเหรียญทองนะครับ เกษตรเชิงดอยครับผม